ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official
ไอ้ผู้สื่อผู้สื่อสองไปนั่นคือ ให้มาเบิ่งในเลขอ่ะ
หมานบ่พอหมานคัก
อ่าบ่ถึงเลขเรื่องชาบูเด้อ
สองใบ
ดีใจน้ำเลี้ยงชาบูเด้อมื้อแรงนี่
ซื้อสองใบถือเลย
ปาดโซ่โซ่ให้เบิ่งแน่โซ่เบิ่งแน่ยกขึ้นเบิ่งโอ้ยการไม่เห็นเลยอีผากมึงเออเอาลงอีกใครจะต้านจ๊ะ
ใครจะต้าน
ใครจะมาต้านจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าถีบก็สองพฤษภาโอ้ย
<laughs>
ไปเอาเงินจากพุ่นเด้อพุ่นปลาบักเน่าพุ่น
เออ ถือกิหลีถือกินงวดที่แล้วก็เลยมา
ถึกจ้ะ โอ้ถึกดีใจนะป๋อมแปมเด้เออรถใช่ไหมไปไปทายสถานที่
สถานที่มื้อนี้ก็
จงลงโอ้ยแมงวันแหม
จงลง
มองกับหน้าตามเนาะ
พอสิไปอยู่ไสนี่
บ่มีแล้ว
เพิ่นได้เพิ่นให้อยู่บ่นั่น
บ่เทพเด้อบ่แม่นบัด
โอ้ชาบูบางบัวไปพี่น้องดูสถานที่ป๊าดเอาบ่มีหม้องอยู่เลยเดะนี่ของแท้เป็นป่าชายเลนอย่างดีปังมาก <laughs> เป็นป่าอย่างดีป่าชายเลนแบบเหมือนเหมือนใกล้ชิดธรรมชาติใกล้ทะเลมากอิหยังก่อ
เขาบ่ให้เว้าอีภาคมึง
โอ้นางรถมานำกันจนศูนย์เหมือนกันว่าสิปล่อยลงข้างทางอยู่ว่ามันเชื่อมจิตเว้ากันนะโลด
สามหมื่นแล้ววะนี่สองถึงสามหมื่น
บ่แป๊บจักมื้อละสี่มื้อละมื้อนี้มื้อที่สี่
นาทีบอกบ่ได้ตลอดไปเนาะ
<laughs> บอกกันไม่ใช่ว่าล่ะที่ว่าบ่ได้
อาบน้ำไปแต่เช้าพุ่นน่ะ
ไม่มันไม่ฝรั่งไหม
เออ
ม้าดำไหม
เจ้าแหม่ นี่เจ้าได้มาสองสอง
ไอ้นี่บ่ได้ เอาเลขเอียงไอ้วะ
ได้ยัง
เลขอิหยัง
มือเจ้าซักครับ
เอาไผที่ไปหูจักเนาะ
มือซักที่ยังหมายถึงหยัง
เออ
อิหยังอิหยังก่อน เราเห็นอิหยัง
ขับรถ
เราขับรถ
อุ้งอิงขับรถ
โอ้ยิงขับรถกัน
ขับรถเซียว
ย้อนท้ายรถเข้าเจ้า
มือเจ้าซัก
โอ
ป้ายทะเบียน้สี่สองนี่
มันก็งวดว่างหันหมดแล้วไอ้ซื้อ
เมีย
เก้าเก้าสี่สอง
เย่
อืม
โอ้ย
ถ้าเอาเรื่องเลขได้สู
โอ้เนี่ยมันภูมิใจ
พ่อคันเขาตั้งใจซื้อดีๆไหมเห็นบ่ ที่ว่าเขาว่าสิซื้อไหม สามเก้าหกมันก็สามตัวหนึ่งไหม
อืม ทำกับหกคนใช่ไหม
สรุปแล้วว่าถือบ่ไอ้
ป้ายทะเบียนที่ว่าแมวนั่นไหม แมวออกลูกอะ
เนี่ยมาคืออะไรการที่เซ็นไหม
มอครับ
ยูทูบไป
ถังขยะเหลืองมากเลย
<laughs>
ตั้งแต่ยากเลย
พรุ่งนี้เราจะจอดตรงไหนเนี่ยจะ
ไอ้วันนี้เป็นลานปูนนะครับทุกคน
ลานปูนเหรอ
ลานปูนลานปูนนะครับ
ลานปูน
เฉพาะตรงนี้ใช่ไหม
เฉพาะตรงนี้
เดี๋ยว
<laughs>
เพื่อนเพื่อนไปเบิ่งทั้งปุ่นแน่ ลงได้บ่น่ะ
เออล่ะไอ้ ผมเป็นยางกันล่ะเออ
มือมันก็สีแหง
ทดสอบทดสอบนะวิศวกรทดสอบพื้นที่ อืมได้แข็งแข็งบ่รถรถรถลงไหนบ่รถหกล้อ
ก็ยังหาน ได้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 
ได้ลงได้อยู่แต่ขึ้นบ่ได้
อืม
แข็งดีอยู่นะครับลงไหนอยู่ตัวขึ้นมาได้
หิวเข่า
เชียวเนี่ยเลยนี่แม่ซาบูไหม
โอเคเนาะได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
จากการทดสอบแล้ว
หิวเข่าละสู
ที่นี่มีลานปูนแล้วก็เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับทุกคน
เอาขอขอรูปกลุ่มๆหน่อยขอรูปกลุ่มๆถ่ายกลุ่มๆหน่อย
ไอ้ เป็นหลักเป็นแหล่งดีนะครับ
เออเออเอาห
อ่ะ
ลานปูนแล้วก็เป็นหลัก
ันหน้ามาหน่อยขอรูปกลุ่มหน่อยเรียกเข้าไปเกย
เอา
เรามาถึงกันแล้วนะครับ เออ
เฮ็ดดีๆขึ้นมูไปได้กันเลย
เอาบันนี้เจ้าไปเขา
เออเจ้าไปขอบัตร
บันนี้เจ้าไปเขาเอาให้ฮอดีไปเขาก้อนสลับกันไหม
เอา เออเอา
บ่ ทีละคน หนึ่งสอง โอเค
ครบแปดนาทีพอดี
ถ้าหลุดกันอยู่นี่
หนึ่งสองสาม
ก็ได้
โอเค
มาปล่อยก้อนไปแบบนี้
เอามันก็คือกันจะสู
ส่งผู้ไก่แก้วดิ
เอาลูกเขามันบ่คือกัน หนึ่งสองสาม โอเค
ว่าเป็นแนวเลยเอาพี่น้องพ่อกันคิดหนากันแล้วกันครับ
ครับพี่น้องพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับผม
เอา
เอา
ครับ
ครับ
เอาพี่หน่อยอย่าเพิ่งไปซะ
สวัสดีครับ
เขาได้ได้ครบ
สิบนาทีแล้วแม่
ไอ้ฮอดีจอดนอนใส่บันเจ้า
ขนาดนี่ละมันมีห้องน้ำอยู่นี่ไหม
เอาเพิ่นให้จอดอยุ่นบ่
ห้าสิบบาท
เราว่าเราสินอน
อยู่นอนใส่นอนสูบ่มีอัน คือหมูเนาะ อยู่ในรถตัว ที่ส่วนเดี๋ยวของให้
เอา
โอ้ยเป็นเรื่องตัวแต่ของมา
อัน ยามคันยามมื้อเว้นมาเพิ่นให้ให้นอนใส่บ่
ยังมึงเว้นบ่
จะมาคืนนอนยังกับเพื่อนผมเป็นวัดได้นี่
บอเราเอา
เดินเซอร์แหมเขาสิไปอยู่ไส
แดนเซอร์สิอยู่ใส่เอา
บ่มี
ก็อยู่จั่งซี้แหล้ว
เนี่ยคัน
บ่มีมีอยู่
ก็ยังว่ากรุงเทพ
ไปกับร้านค้าเบิดไหม อย่าโอ้ย
เอาแม่นหยัง
อิหยัง
อีกระปู
โอ้มันสกปรกคือหยังป๋อมแป๋มก็ไปเล่นไปสู่
ปู
แปมจากน้ำมีหยัง
น้ำทะเล
อยู่ที่น้ำขี่กับไปเอามาหลินเนาะ
น้ำมันนั่นแม่น้ำมันสารเคมี
น้ำทะเล
โอ้ยมันบ่สารเคมีปูมันกัดตายเลย ปอมแปมไม่ลงไป โอ้แต่ว่าปูน่ะสิหลายเด้นี่เบิ่งหัวนี่
เจ้าน้อยปูทะเลกับย่างขึ้นเล่นต้น ถ้ามาเอาปูไข่ปูเนื้อเลย
หากินได้เลยเด้นี่หากิน มื้อนี้ก็เฮ็ดคอนเทนต์หาอยู่หากินนี่มื้อนี้
พูดแล่นลงแล้วบ่หันนี่
ปอมแปม มื้อนี้สิได้คอนเทนต์หาอยู่หากินนี่มื้อนี้ลงเลย
เจ้าน้อยเจ้าน้อยน้ำทะเลกับกิน
อ๋อนี่ทะเลสิแม่นบ่นี่
ป่าชายเลน
ใช่เรียนพี่น้อง โอ้บรรยากาศดี อื้อ
มันคือผีองก้อยออกหากิน โอเคครับพี่น้องที่ติดตาม
หาหยังน่ะ พี่น้อง โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องอ้าวปอมแปมขอบคุณ พี่น้องแน่ <laughs> เอาเลยเร็ว เถอะปอมแปม